สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วกับคลิปนี้ สำหรับคลิปนี้เรามาติดตั้งงานอยู่ที่บ้านหนองหว้าตำบลหนองขมารอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ ต่อจากช่วงเช้าเรามาจากสุรินทร์ ทำงานติดตั้งอยู่ที่สุรินทร์เสร็จเราก็มาอยู่ที่หนองหว้า อำเภอคูเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ คันนี้ก็แต่งครบเซตเหมือนเดิมครับผม คอสปริงเกลียวดัน สายพานคู่ตู้เบา ชุดใหญ่นี่กำลัง ทำตู้เบา มีสายพานคู่เราติดตั้งเสร็จไปแล้ว ก็เหลือทำจัดตู้เบาแล้วก็ประกอบส่วนต่างๆเข้าไป เดี๋ยวเราประกอบส่วนต่างๆเข้าไปเสร็จแล้วเดี๋ยวจะ มาชมการทดสอบ ตัวรถ ว่าใช้งาน เป็นยังไงติดขัดตัวไหน เดี๋ยวเรามาชมกันอีกครั้งหนึ่งครับผมหลังจากที่ติดตั้งงานเสร็จเราก็ทำการทดสอบ อุปกรณ์จุดต่างๆที่เราประกอบเข้าไปครับผม ไม่ว่าจะเป็นระบบหัวเกี่ยว สายพานคู่ เราก็ทำการทดสอบส่วนต่างๆเพื่อความเรียบร้อยก่อนส่งมอบให้ลูกค้า เพื่อที่จะลดปัญหาตอนหน้างานให้มาก พอหลังจากที่เราทดสอบเสร็จแล้วเราก็จะ ทำการ อธิบายให้กับลูกค้าว่าแต่ละส่วนอาการเป็น แบบไหนปรับตั้งยังไงเราก็จะบอกค่ามาตรฐานของส่วนต่างๆของของอุปกรณ์ที่เราติดตั้งเข้าไป อย่าลืมครับผมถ้าสนใจติด ตกแต่งรถเกี่ยวข้าวหรือซ่อม หรือ จะไปซ่อมหรือบิวทั้งคันก็สนใจติดต่องานก็โทรมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก สาม สอง สาม สอง เบอร์เจนาวรัตน์หรือทางเพจอู่ประสิทธิโชคการช่างก็ได้ครับผม สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ